ดับเบิลคลิก Note ที่ต้องการเปลี่ยนสีขึ้นมานะครับอ่าอย่างเช่นผมจะดับเบิลคลิกตัวนี้นะครับ ให้คุณ เอ บี ซี อะไรเนี่ย ให้โทรคุณ เอ บี ซี เนี่ยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอแก้ข้อความเพิ่มเติมนิดนึงนะ ให้โทรกลับนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ คลิกที่ Control Menu ของ Note นะครับ มันจะมีคำสั่ง Categorize เนี่ยครับอ่าตรงนี้ก็คือเขาจะมีความหมายในการทำ Category หรือ Categorize ด้วยนะครับ โอเค ทีนี้เราก็ลองเลือกดู คือไม่จำเป็นต้องตรงกับความหมายเดี๋ยวขอเลื่อนนิดนึงนะฮะ ไม่ต้องใช้ตรงกับความหมายพวกนี้ก็ได้นะครับ แต่เราอยากจะเลือกสีขึ้นมา อย่างเช่นอ่าผมอยากจะเลือกสีออกอ่าโทรกลับเอาซีเรียสหน่อยอ่ะเอาสีแบบเข้มๆนิดนึงอ่าโอเคนะฮะ โอเค ตรงนี้เปลี่ยนแล้วครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกที่ Control Menu แล้วก็ Save and Close นะเห็นไหมตรงไอคอนก็จะเปลี่ยนเป็นสีที่เราเลือกนะครับ อันนี้ก็คือการเปลี่ยนสีโน้ตนะฮะทำเพื่อให้เวลาเราเปิดนะครับ ซ้อนๆไว้เนี่ยมันจะได้มีความแตกต่างไม่กลืนกันนะครับ มีจุดเด่นไม่ไม่เหมือนกันนะฮะทำให้เตือนความจำได้แบบแตกต่างกันไปนะครับ